สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บ โรสแมรี่เพื่อจะไปทำน้ำยาบำรุงหนังศีรษะกันค่ะ โรสแมรี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหา ผมร่วง เออหนังศีรษะแห้ง ช่วยกำจัดรังแค แล้วก็ยังลดความมันส่วนเกินบนหนังศีรษะของเราด้วย ช่วยให้ผมบางกลับมาหนานุ่ม เดี๋ยวเราจะไปลองทำดูนะคะ เราก็จะใช้ใบกระวาน ห้าใบ แล้วก็โรสแมรี่ประมาณ สี่ยอด แล้วก็กานพลูอีกหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่น้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อน ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดเบาๆแบบนี้ประมาณ สี่สิบ นาที หรือจนกว่าน้ำสมุนไพรของเราจะออกสีเข้มๆ เราจะต้องปิดฝาไว้ด้วยนะคะ เพราะไม่งั้น เอ่อ สมุนไพรของเราจะระเหยจนแห้งหมด เราต้องปิดฝาไว้ด้วย นี่ค่ะ สมุนไพรของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นลงนิดนึง จากนั้นเราก็มาทำการกรองเอาน้ำสมุนไพรออก นี่ค่ะ สมุนไพรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นก่อน จากนั้นเราค่อยมากรอกใส่ขวดตามที่เราต้องการได้เลย วิธีการใช้เราก็จะใช้ก่อนสระผมทุกครั้ง ก็คืออย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง ก็ ก็จะใช้เหยาะลงไปบนหนังศีรษะให้ทั่ว แล้วก็นวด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 ให้ทั่วหนังศีรษะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราจะไปสระผมปกติค่ะ สามารถใช้ได้ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์เลย เพราะว่าเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวสารเคมีตกค้าง นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราลองใช้น้ำยาบำรุงหนังศีรษะ จากโรสแมรี่แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่า เอออาการคันคันหนังศีรษะน่ะ เออลดลง แล้วก็รู้สึกว่าหนังศีรษะมันมีความแบบ ลื่นๆน่ะ ชุ่มชื่นน่ะ โอเค เอ่อ เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะช่วยลด ผมร่วงได้จริงไหม ผมเราจะหนาขึ้นจริงไหม อันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้อย่างต่อเนื่อง แต่ที่สำคัญก็คือมันเป็น ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เราสามารถได้ใช้ได้อย่างแบบต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารเคมีหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถทำเองได้ เอ่อ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อันนี้คือไม่ใช่สูตรที่เราคิดมาเอง แต่เป็นสูตรที่เรา ไปเจอมา เราก็เลยอยากจะลอง แล้วเราก็เอามาทดลองใช้ เอามาทดลองทำแล้วก็ใช้เอง เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวิธีธรรมชาติที่แบบ ก็ได้ผลเหมือนกันนะ มันอาจจะไม่ได้ผลภายในวันเดียวหรอก แต่คิดว่าถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่อง คิดว่ามันต้องเป็นผลดีแน่นอน เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราสามารถทำเองได้ไม่ยุ่งยากเลย วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ น้ำยาบำรุงหนังศีรษะจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เพื่อนๆไปลองทำดูได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ